ข้อที่8นะครับ โจทย์บอกว่าแม่มีซอสนะครับ มีซอสอยู่เศษ4ส่วน5ลิตร วันแรกใช้ไปวันที่1นะครับ ใช้ไป1ส่วน8ลิตรนะครับ วันที่2ใช้ไปอีก3ส่วน10ลิตร แม่เหลือ กี่ลิตรนะครับ แม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรนะครับ ฉะนั้นคำถามอยู่นี่ตรงนี้นะครับ จากเริ่มต้นมีเท่านี้ เทใช้ไปครั้งที่1เทใช้ไปวันที่2เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ เราวาดมาเป็นภาพเพื่อแสดงวิธีคิดกันนะครับ สมมติเรามีขวดซอสอยู่ แม่มีซอสอยู่ แม่มีซอส เศษ4ส่วน5ลิตร นี่ครับ เต็มเลยนะครับ เศษ4ส่วน5ลิตร เกิดอะไรขึ้นกับ โจทย์ตรงนี้อีกครับ ที่เขาบอกมาใช้ไปวันแรกครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าใช้ไปในวันแรกนะฮะใช้วันแรก ทั้งหมด1ส่วน8ลิตร1ส่วน8ลิตร วันที่2นะครับ วันที่2ใช้อีกละ3ส่วน10ลิตร ใช้ไปว่า ใช้ วันที่2 3ส่วน10ลิตร ครับ ตรงนี้เหลือครับ ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะคิด ฉะนั้นก็คือเริ่มต้นมาก็คืออะไรครับ มีซอสเท่านี้นะครับ เทออกไปใช้นะครับ ก็คือลบออกใช่ไหมฮะ ลบออก1ส่วน8แล้ววันที่2นะครับ เทออกไปใช้อีกนะครับ ก็คือเอาส่วนที่มันเหลือมาจากวันแรก ก็คือเหลือแค่ตรงนี้ละนะครับ เอาไปลบอีกเศษ3ส่วน10ลิตรนั่นเองครับ ก็คือจะลบ2ครั้ง นะครับ หรือว่าเอา2อันนี้มาบวกกัน แล้วเอาไปลบจากทั้งหมดก็ได้ นะครับ เราสามารถทำได้2อย่างนะครับ ก็คือเอาซอสทั้งหมดที่เรามีครั้งแรกเอามาลบด้วยเศษ1ส่วน8เหลือเท่าไหร่นะครับ เอาไปลบอีกเศษ3ส่วน10ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน หรือเอา2ตัวนี้มาบวกกัน นะฮะได้จำนวนที่แม่ใช้ไปทั้ง2วัน แล้วก็เอาจำนวนนี้นะครับที่บวกกันแล้วเนี่ยเอาไปลบ นะครับ เอาไปลบ ออกจาก4ส่วน5นะครับ เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันครับ ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะครับ ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่า ถ้าเรา ตีโจทย์เราไม่ออกนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่มันก็คือการลบนั่นเองครับ การลบการบวกธรรมดา แม่มีซอสปรุงรส มีเท่าไหร่ครับ เศษ4ส่วน5ลิตรนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ใช้ไปในวันแรก เศษ1ส่วน8ลิตร เขียนเยื้องนิดนึงมันจะได้ไม่ติดกันเนาะ ใช้วันที่2เศษ3ส่วน10ลิตร เป็นยังไงต่อไป เราก็เอามารวมกันก่อนนะครับ รวม2วันใช้ไป เท่ากับ1ส่วน8บวกด้วย3ส่วน10ลิตร ทันเนาะ2วัน วันที่1กับวันที่2นะครับ จะรู้ได้ไงว่าใช้ไปเท่าไหร่ก็คือบวกกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ เราก็เริ่มบวกกันได้เลยครับ ส่วนที่เป็นส่วนร่วมนะครับ ตัวคูณร่วมของ8แล้วก็10ก็คือ40เนาะ8 5 40เราจะใช้คูณด้วย5นั้นตรงนี้จะคูณด้วย5นะครับ ก็จะได้5ส่วน40เราจะทำให้10เป็น40ด้วยนะครับเป็นก็จะคูณด้วย4นะเพราะฉะนั้นข้างบนก็จะคูณด้วย4เหมือนกัน ก็จะ3 4 12นะครับ คูณด้วย4นะได้12นะจากนั้นก็บวกกันได้แล้วครับ เป็น17ส่วน40ลิตร นี่2วันแม่ใช้ไป17ส่วน40ลิตร เราต้องหาว่าแม่เหลือซอสปรุงรสเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะต้องเอาทั้งหมดมาลบด้วย17ส่วน40นะครับ สรุปไปนะครับว่าดังนั้น แม่เหลือซอส เท่ากับ ทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดแม่มีเท่าไหร่นะ เศษ4ส่วน5ลิตร ลบกับ17ส่วน40ลิตร ลบได้ไหมฮะ นะลบไม่ได้นะครับ ทำให้5กลายเป็น40ก่อนนะครับ ทำให้ส่วน5นี่กลายเป็น40ก่อนคูณด้วย8นะ8 5 40เพราะว่าจะได้เท่ากับฝั่งนี้นะครับ คูณด้วย8นี่ก็ต้องคูณด้วย8นะครับ8 4 32นะข้างบน8คูณ4ได้32ข้างล่าง5คูณ8ได้40ฝั่งนี้มัน40อยู่แล้วไม่ต้องนะครับ ลบกันได้แล้วครับเหลือ15ส่วน40ลิตรครับ ตัดได้นะเหลือ3ส่วน8เอา5มาตัดใช่ไหม5 8 40 5หาร15ก็ได้3ตอบได้แล้วครับ แม่เหลือซอสอยู่3ส่วน8ลิตรครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยไปอีก1ข้อนะครับในหน้านี้เราก็เสร็จละเราจะไปหน้าถัดไปแล้วครับ